สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี โอ ยอ Channel นะครับผมพี่น้องครับวันนี้ครับผมวันนี้มีกินเลี้ยงกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้วันเกิดน้องใบหม่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศวันนี้นะครับผมวันเกิดน้องใบหม่อนไปเป่าเทียนวันเกิดไปอวยพรน้องใบหม่อนกันนะครับผมน้องชายหรือว่าลูกชายลูกชายหลาเจหญิงพี่น้องนะครับผมชายหลาเจหญิงเนาะ ฮะโอเคครับผมเราจะไปกันเลยนะครับผม ไปครับไปดูบรรยากาศกันครับ บรรยากาศยามแรงครับผมพี่น้องครับนะฮะ ที่บ้านโอ๊ตเยานะครับ บรรยากาศใช่มันเขาแรงไก่พี่น้องวันนี้ไม่มีเนื้อย่างเนื้อเยื่องนะครับผม ไม่มีเนื้อย่างไม่มีเอ่อเนื้อย่างเกาหลีนะพี่น้องเป็นกินข้าวแรงนะครับ
ลาบไก่ค่ะ
พี่น้อง
มาจ้าจ้า
อ่าลาบไก่ เป็นไงเนาะ
ต้องลองลาบไก่แบบนี้
หลอบไก่ใช่เลยวันนี้ไม่ใช่เขา
มาแม่มัน พระยโส พยาจับ
อืม
ลาบไก่ค่ะ
เอ้า ไอ้ ทอด ใบอีหยังนะใบอีหยังนี่ใบไม่ได้ปลาดูง่ายเตี๋ยวอยู่
มัน
มันใหม่มันใหม่
มันมากไก่มันมากไก่
มันมาก
มันมาไก่โอเค
เราไม่ได้วางกันเลยเป็นพี่
ต้มไก่บ้าง
นะพูดถึงว่ามีไก่ทอดจะเป็น
ตามจริงวันนี้ที่อยู่ในจานน่าจะเป็นเนื้อเป็ดนะครับ แต่ว่าเป็ดไม่มีนะวันนี้
กินไก่ไปก่อนค่ะไก่ก็อร่อยอยู่
ใช้ของมันเกิด แล้วก็มีสองวงสองวง
อ๋อตัวก็หาจนไข่
สองวงครับ แล้วก็ วงนี้ครับวงนี้ โอ้อีกวงหนึ่งพี่น้องครับ คุณแม่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
แล้วก็แม่เจ้าของมันเกิดนะครับเจ้าของมันเกิดไปเถอะ
พูดนั่นเพิ่ม
ปูปลา
อ๋ออูปลา
ลาบไก่
ฝากฝากขึ้นหอดนี่ลุยเนี่ยนี่ขึ้นหอดคัก
โอ้ยเลย
ต้มไก่ลาบไก่อูปลาลูกคอก
เอ
ขึ้น้หอดลูกสาวหลา
ยเนี่ยหมัก
อืม
คัก
ยังไม่มาสิลาบทอดเป็ด
ซอยไว้ได้หล่ะเอ้ยซอยไว้ได้ลูกเด้อ
นี่เลยก็เอากินเอา
มาหอดบ้านแม่สิต้มไก่ให้กิน
ปวกพี่น้อง ก็ไข่ละหอดลงขอโรงพยาบาลแล้วไข่แล้ว
ซอยไว้
อันนี้ใครนี่น้องน้องเบสนะครับผม ไอ้พี่ไส้น้องใบหม่อนนะครับ
ปูปลากับบ่นัวบันได
เป็นยังไง
ใส่เกียร์หน่อยโพดสองสอน
เอา
หุ่นหุ่นสร้างเปิด
สองชั้น
ความสดนะ
มันจะหลดต้องสีเดียวกัน
ความสด มันมันเกียร์ เมื่อนั้นพันนั้นเห็นเกียร์มันโอ้เห็นสลดพันมันน้ำตาล
น้องยังเดินเลยค่ะ
ใส่หนึ่งมือ
อันนี้เจียวแหม่มนะครับเจียวแหม่มไม่แฟนอ่ะเด้ออย่ามาหาจีบเราเด้อเจียวแหม่ม ไม่แฟนอ่ะเด้อพี่น้อง ของแหม่มสาวสายหินไฟพี่น้อง เบอร์แพ้ววะ โอ้ วันเกิดใครครับวันนี้ ฮะ วันเกิดใครครับวันนี้เอา
กี่ปีกี่ปีก็ยังดูดนิ้วเหมือนเด
เอาก็เป็นเสร็จแล้วของวันเกิดเอาเอาเอา
ิม ขิงห่มได้ยัง
ใครไปทำฮะ ห่วยใครยังไงดิเป่าเค้กนั่นแหละ
ลาสิแม่สิจัดวันเกิดให้ลาอยู่บ่นี่ลาสิได้เป่าเค้กอยู่บ่
ดิเป่าเค้ก <laughs> ยังไม่ได้เป่าเค้กว่ะโอ
เพราะว่าเป่าแล้วไป้โรงเรียน
ย เออ ยังไม่ได้เป่าเค้ก
แม่ก็เลยว่าบ่ได้เป่าแล้วเค้กบ่มีแม่ว่า
เออ ฮะ
ก็เฮ็ดหน้าซอบงอบ
เออ
ยังอยากเป่าเค้ก
ไปเป่าเค้กเข้าไปไปป่ะ ไปมัน เจ้าของวันเกิดพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวมารอเป่าเค้กกัน นะครับผม วันเกิดน้องใบหม่อนนะครับผม <laughs> เกลือ
อู้
ใส่กินอันนี้
โอ๊ย
ไม่มีความเข้าอีกละ
เจ้าว่าย่านแม่เฒ่าเอาน้ำตาลกับเกลือลงกันมันว่า
เออ
แล้วก็ชูรส
เออ
บานเกลือได้บานมันยังที่เดียวกันกับบัน ชูรสอยู่กับลงกันคือเก่า
อันก็เราหลงบอกมันเป็นเกลือไอโอดีนมันมันเม็ดหน่อยๆซ้ำสุรสนะ
เออแล้วบานชูรสแล้วเกลือไปใส่
เข้มบ่บาน
มันเกลือไอโอดีน มันเป็นเกลือบ้านเฮานะแม่มันเม็ดใหญ่นะ
อืมมันเป็น
เกลือไอโอดีนมันน้อยๆคือกันกับสุรสบัน เอาว่ายังไงเสียไว้ก่อนนะ พอมาครับ
แล้วว่ามันชูรสแล้วเอาเกลือใส่
เออต้องเขียนไว้เขียนไว้คือว่าอะไรบ้านนี่เขียนไว้ ผู้ต่างก็ซื้อปุ๊กฟ้าสีนั่นฟ้าสีนี่ไว้เนาะ
อืมอ่ะ
ของหวานที่มันบ่แซ่บครับ
มันมีสลาก
เขียนเนาะ
บัว เมื่อนั้นมันเอาชูรสไปของหวาน
เออ
หกกล่องด้วย
เอาสู้รถใส่ของสีเดียวกันเนาะ
อ่า
หกกล่องด้วยไอ้เมื่อที่ซื้อไปเห็นแม่เพื่อน
เอากล้องอันชูรสน้ำตาลนี่สิบ่
อืม แม่เขาเฮ็ดสติกเกอร์ไม่ให้เขาเลย
อ๋อแบบดีที่สร้างนี่หรอนะที่สร้างร้านสลาดอาจจะมีมั้ง
แมว เป็นรูปเป็นรูปรสดี รูปพริกป่นรูปอะไรด้วย เนี่ยว่า
อ๋อ
เผ็ด
แน่นอน
เผ็ด
มันมาพ่อมันไปเก็บพริกเหรอมันได้จี
เทียมมียังบอกเทียม
ของหวาน กระเทียมเดี๋ยว
ครับมาเป็นน้องไม่กินน้ำกัน
หลายหนูบ่ได้กำอันนี้
บรรยากาศครับ Happy Birthday นะครับน้องใบหมอนนะไปเป่าเทียนกันไปเป่าเทียนกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เออ ว้า
แล้วเจ้าของมัน
เธอจะเขามาเกิดเขามาเกิด
เอา ถือเค้กมาเลยนะคือบ่ลองเค้กลอง
เออเดี๋ยวมาห้องเนาะ เดี๋ยวมาห้องอ่าเอาร้องเพลงร้องเพลงแล้ว Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
เนี่ย
Happy Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
สามรอบแล้ว
Happy birthday to you. เป่าเลยครับ ว้าว เฮ้ย เอาไปกินก่อนพวกนึง
มึน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายามันสิรุดมือ
เออกินมาเลยกินมาเลยกินมา
จุดไหมจุดไหมโอ๊ย
อ่ะจุดไหมจุดไหมจุดไหม
ผู้กินกับแจ๊กินบ้วบ้วอยู่โอ้ยบ่ได้จุดดอก
ไฟมาเนี่ย ไฟไปไหนพง
กับไฟกับไฟ ได้ฝ่าย
อ่า
จับไม่แม่เนี่ยผูกแขนก่อน
โอ้มันเกิดยังไง โอ้วันเกิดวันเกิด
วันเกิดใครครับ
อืม
เออเก่งโลเห็นงาม
เอาให้แม่ตอบบุกแขนให้ก่อนไม่กินโฮมยังวะ
โอ้จะไข่
นี่ว่าไข่ใส่วันเกิดกันแต่เนาะ
เปิดตัว
ครบเจ็ดขวบแล้วใช่ไหมครับ ขอให้เป็นเด็กดีนะครับขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับก่อน น้าพงไปใส่ขึ้นไปโดด
เอ้ยเอา
เอาเบอร์เดย์ตู้อยู่บัตรเอา
ให้มันอยู่ดูเถอะเรียบเบอร์เดททูอยู่
สังคมอย่าเป็นภาระสังคมเด้อ
โอ้ยพอยังกลุ่มก็ยังมาบอกเถ่าเลยเด้
ว่าอยากสนิท
เบอ ร์เด้อหลาเด้อหลา
ไอ้เบอร์เดย์ลูก
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่จะมีให้ช่วงให้เศร้าเด้อหลานเด้อ หลานเลี้ยงง่ายๆเป็นเจ้าเป็นนายเด้อ
โอ้
สุขสันต์วันเกิดครับ
เออขนมขนม เออ
อันนี้สุขสันต์วันเกิดคร้ับ
โอ ขนมขนมมันกินลงไป
ไม่เกินสองนาทีถือว่าว แบ่งน้ำแบ่งน้ำ
ไม่ไงวะไม่ไงวะ เออแบ่งเอาแบ่งเอาแบ่ง
อาระบงจะผูกแขนให้หลานเหรอ
โปเกียกระไดน้ำลายมันเป็นตะผงไปเบิด
ไอ้กินมาได้จี
อันนี้เนี่ย เออ
ว้าวหำหำเทียนเทียนจะกินเทียนเนี่ยหำ
มันมีหลายอันอยู่
จะเป่าแบ่งของน้องลูกมันใจดีมันไปเอาของมัน
เออ โอ้ย เออเป่าเป่า เบอร์เดย์ทูยูหามา
เบียร์ยา
ไปเงินหลายร่อยละว่า
ไอ้ขวดน้องหามยังคือน้องเป่า
นั่นมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่ะน่ะน่ะ เอาเป่า
เออมันจะเป่าเป่าเป่า
โอ้ยอย่าแกล้งลูกหลายนะ ไผนอแกล้งหลานเนาะ
มันใหญ่ใหญ่มันใหญ่นะ มัน
Birthday to you
พอมาทำ
Birthday to you
ทีละ
เอา
เป่า เออ เอาแล้วก็จบท่านว่า
มามามาผูกแขนผูกแขน
เอ้ายังไงอีกอยู่ เอา
บรรยากาศบรรยากาศ
ก็ใช่ไปแม่ผูกแขนให้อยู่ดี
บรรยากาศพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ วันไปเกิดน้องใบหมอนนะครับผม
ใช่บักลาร่างกายแข็งแรงเด้อบักลาเสาเป็นเด้อบ้านลูก
เฮ้ยตอนนี้หมอกหมอกอยู่
ดูกันไป
To you
งานไหนที่นั่นต้องบานอะไรต่อ โอ้ย มันกินไปเลย
นี่ยังนี่รวด
โอ้ยแสบน้องเค้กมันน้ำลายพงได้บ่ล่ะ
เฮ้ย หลวงพ่อที่ผูกแขนให้หลังศีลเลยเด้อ
โอ้ยมือ
บักลาเอาเทียนมานะไม่ได้เทียน อ่าอยู่ดีมีแห้งไงไว้ไว้เด้อ ใจเรียนหนังสือให้เป็นเจ้าคนนายคน อืมพ่อแม่ได้เพิ่งผ้าอาศัย เอออย่าเจ็บอย่าจนอายุมันขวัญยืนนะหล่ะเด้ออ่า
นี่อย่างคือนายพล นี่อย่างคือนายพล
นายคน
เด้อหมอนเด้อ
บรรยากาศ
ไปถ่ายหลานแม่
โอ้ถ่ายทำเนี่ย ถ่ายทำเนี่ย นะถ่ายทำเนี่ย
ฟังหน้ามีงอคือเดียวมันแล้ว
ทำกันเลย
ครับนี่ลูก เศร้าดูขาแล้วเด้อ เศร้าดูเศร้าดูสามนิ้วเด้อ
ได้ผูกแขนหลานมานี่ ไม่ไงผูกแขนหลานเลยไม่ไงเด้อ โอ้ยแม่งเขามาเบิดละลูกคือได้เปิดนี่ได้เนาะ
กี่ใบจ้า
คือได้เปิดไว้
กี่ใบจ้า
ห้าใบเลยเหรอ
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนักกับหนาวอ่ะเด้อ ขอบคุณครับ
ของไผ่อ่ะของไผ่อ่ะของไผ่
เดี๋ยวแบบแค่ไหนเนาะ
ของแบ่งของผู้ใดให้ผู้ใดเอาให้
แกแบ่งไง
ไผ่ไผ่ก็ไผ่เอาให้นี่ขึ้นนี่
ใคร
เอาไปซื้อรถแต่งเบิร์ด
เออ
เอาไปซื้อรถแต่งเบิร์ด
ดีกว่าใจ
เก่งนะ
ยาวห้องน้องไปลูก
ผู้ใดว่าซื้อรถแต่ง
ยายไม่ไหวแล้วลูกเด้อเรียนหนังสือจริงๆเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อคนเก่ง
อ่า
โอ้ยขอเงินนะ
นี่เป็นยังไงลูกอ้าว
เราขอเงินนะมั้ง
โอ้ยจี ถ้าวันเกิดสักก่อน
เออเนี่ยมันมันเคยจะเขาก็จะได้เงินมา
เอาเอา
เอา
แต่จังได้จะได้ได้ศูนย์บาท ลาที่สั่งไฟเหลือแต่ง
สั่งมาอย่าง
สั่งไฟเหลือแต่งอันละสี่สิบห้า
โอ้ย มามันได้ผู้ให้บ้าง
ผู้ใดที่บอกเนี่ย
แต่โอ้ยว่าท่านนี่มัดหนึ่ง
นะ
ถูกกัน
เนี่ย มังมาหามาบ้านหำ มาให้กว่านี้ดีกว่าไส้บ้านเด้อ ใส่ได้พวยยายมียายพานเขามา เรียนหนังสือปองเด้อเรียนหนังสือปองปอง
บปอง
ผู้ใดใส่กับลูกมาเด้อ
บ่ลูก
อย่าบอกยากยินอยู่บอก
บ่ยาก
ไม่มากกับเป็นเจ้าโคนนายโคน
บอบอบอ
ครับผมจ้ะ
บ้าน ผู้สาวมาผู้ว่างหรือผู้ให้บ้าน
เอ้ย
ฮะมาผู้งามหรือผู้ให้ผู้งามบ่ผู้สาว
โอ้ยเขินเขินหรอกล่ะ
เออเอา
สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ
Happy birthday นะหามเด้อ Happy birthday
สาวแบบนั้น
ก็เสือบางงามนี่เสือเดี๋ยวไปเปลี่ยนไหม ใช้รีผู้งามโอเคครับผม
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาปาร์ตี้วันเกิดร้านน้อย คุณยายค่ะขี้หอดลูกสาวนี่ด้วยกันนอนอยู่โรงพยาบาลเหมือนพี่น้องค่ะเพราะเป็นอย่างอยู่ก็หมอแล้วหมอบอกว่าอ่าแม่อาหารเป็นพิษ ลำไส้ลำไส้
ยาฆ่าเชื้อยังเมื่อสามเมื่
ย่างขี้ไล่น่าจะ มาสีออกมือคือสิบ่คือดอกเพราะว่ายังมีไข่อยู่ เขายาฆ่าเชื้อยาขี้ไล่กับสามมือหามือเจ็ดมือมาหาเบิ่งว่าสิได้นอนจะคืน
โอเคจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเลยก่อนสวัสดีครับ